เราเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ เพราะอะไรถึงอยากเป็นพัฒนากร จากโอกาสในการพัฒนาและรอยยิ้มที่รอคอยการสร้างสรรค์ นั่นคือแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้มารวมตัวกันที่นี่ ในฐานะพัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริลักษณ์จันทนู นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ แรงบันดาลใจที่ก้าวเข้ามาสู่เส้นทางนี้เริ่มมาจากการชื่นชมในบทบาทของพัฒนากรค่ะ ที่ทำงานอย่างเสียสละเพื่อชุมชน ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงในเชิงของการพัฒนาค่ะ ได้เห็นความร่วมมือของชาวบ้าน ได้เห็น ความหวังใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในชุมชน สิ่งเหล่านี้เป็นพลังเล็กๆที่ทำให้ดิฉันอยากก้าวเข้ามาเป็นพัฒนากรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตติมาอินกันหา พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ สำหรับดิฉันมีแรงบันดาลใจให้มาเป็นข้าราชการคือปู่และย่าค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนผู้สร้างให้ดิฉันมีโอกาสได้เติบโต พัฒนาดิฉันให้มีศักยภาพจนได้มาเป็นพัฒนากรในวันนี้
การได้เข้ามาเรียนรู้ในหลักสูตรของวิทยาลัยการพัฒนาชุมชน ไม่เพียงแต่ให้มอบความรู้ทางด้านวิชาการค่ะ แต่ยังมีการปลูกฝังเรื่องหัวใจของการเป็นนักพัฒนา ซึ่งสอดคล้องกับ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาค่ะ นอกจากนี้ก็ได้มีการลงพื้นที่ภาคสนามที่บ้านสามส่วนกลางค่ะ ได้เห็นการต้อนรับที่อบอุ่นของชาวบ้าน ได้เห็นพลังความรัก พลังความสามัคคี การพึ่งพาตนเองของคนในพื้นที่
รอยยิ้มและความสุขของคนในชุมชน ทำให้ดิฉันพบเจอเป้าหมายของการเป็นพัฒนากรที่ดีคือ การอยากสร้างโอกาสให้ผู้อื่นเหมือนที่ดิฉันเคยได้รับโอกาส การอยากพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้อื่นให้ดีขึ้น อยากสร้างเครือข่ายชุมชนให้เข้มแข็งเหมือนที่ดิฉันมีเครือข่ายเพื่อนพัฒนากรรุ่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ที่เราไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
ทำให้ดิฉันเชื่อมั่นว่าพัฒนากรคือศรัทธาที่เดินได้ คือผู้คนที่เชื่อมั่นในคุณค่าของคน เชื่อมั่นในพลังของชุมชน และเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้จากใจของเราค่ะ
ดิฉันเชื่อมั่นว่าดิฉันและพัฒนากรที่ทุกคนจะทำได้ เพราะเราคือศรัทธาที่เดินได้ของประชาชนค่ะ ความสุขของประชาชนคือเป้าหมาย เราทำได้เพราะเราคือพัฒนากร